สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูร้าน ขายลาบน้ำตก อยู่ซอยกิ่งแก้วหกสิบสี่ ใกล้ๆซอยกิ่งแก้วหกสิบสี่ ร้านนี้ทำอร่อยมาก มีโปรโมชั่น กินสิบครั้ง ฟรีหนึ่งครั้ง รสชาติถูกใจประทับใจ กินแล้วอิ่มท้อง คนขายก็ใจดี ยิ้มแย้มสม่ำเสมอ ผัก ผักต่างๆนานาเหยียบฟรี กินให้เต็มที่ เนื้อสดสด สดทุกวัน ไม่มีเนื้อค้างคืน ถ้าใครสนใจชอบกินลาบก้อย มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ร้านลาบอุบล อยู่ใกล้ๆซอยกิ่งแก้วหกสิบสี่ กินสิบครั้งฟรีหนึ่งครั้ง ดูเนื้อสดๆทั้งนั้นเลยฮะ ใหม่ๆสดๆใหม่ๆจากเขียง ข้าวเหนียวร้อนๆกินข้าวเหนียวร้อนๆบุฟเฟ่ต์กินให้อิ่ม กินกี่จานก็ได้ ไม่จำกัด มีบุคคลแวะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีขาดสาย ดูบุคคลเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยขายดิบขายดี ขายมาถึงห้าชั่วโมงหมดแล้วครับ เชิญเลยนะครับ ท่านผู้ชม